ชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งปีหลัง 2566 นี้ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณอาจจะวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะแต่ก็ขอให้คุณรู้ว่าไอ้การงานเยอะนี่แหละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเพราะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนการงานของคุณหลายๆอย่างจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เลยทีเดียว บางครั้งความยุ่งยากในเรื่องของการงานสำหรับบางคนของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเหนื่อยหน่ายอาจจะถึงอยากจะพักหรืออยากจะเกษียณเลยทีเดียวแต่ก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งตัดใจไปในลักษณะแบบนั้นเพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยหรือความยุ่งยากมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นแสนเข็ญสำหรับคุณเลยเพียงแต่สร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณเท่านั้นการงานของคุณจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามาจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณนั้นได้โชว์แสดงฝีมือและคุณก็จะทำได้อย่างประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหัวหน้าจ้องมองคุณในการทำงานแต่คุณก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงและก็จากด้วยน้ำมือของคุณนั่นเองคุณก็จะได้รับความดีความชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณอย่างคาดไม่ถึงเช่นเดียวกันก็ขอให้คุณมีความตั้งมั่นมีความเชื่อมั่นในตนเองการงานของคุณโดยเฉพาะการงานบริการการงานเดินทางไกลการงานเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ขายของสวยงามจะมีโอกาสที่ดีเป็นพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งปีหลังนี้อยากจะบอกว่าคุณจะมีการเงินที่เข้ามาด้วยตัวของคุณเองจะมีการปรึกษาหารือทำงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องและครอบครัวก็จะประสบความสำเร็จได้ดีทำให้การเงินของคุณนั้นไหลสะพัดมากเลยทีเดียวอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆที่อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้คุณแต่คุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามาอย่างไม่ยากเย็นทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องการเงินในครึ่งปีหลังนี้เลยทีเดียวการเงินของคุณในช่วงครึ่งปีหลังคุณอาจจะใช้จ่ายไปกับเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวการซื้อยานพาหนะใหม่ๆการไปเที่ยวกับคู่รักคู่ครองของคุณรวมทั้งถึงการพักผ่อนของคุณก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงใช้จ่ายเงินที่สร้างความสุขให้แก่ตัวเองของชาวลัคนาราศีสิงห์เช่นเดียวกัน ดังนั้นหากคุณรู้อย่างนี้แล้วถ้าหากคุณวางแผนทางการเงินให้ดีหรือใช้จ่ายจัดสรรให้ดีรับรองได้ว่าทั้งการเงินและความสุขจะมาเคียงคู่กันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งปีหลังนี้ได้อย่างแน่นอนทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกสดชื่นมีความรู้สึกอิ่มเอมไปในการใช้ชีวิตในครึ่งปีหลังได้ดีทีเดียว สำหรับของในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ ความรักของคุณที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวคุณอยากพักผ่อน แต่ก็ขอให้เชื่อได้ว่า เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาหาคุณ จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณได้อย่างไม่ยากเย็น เพียงแค่ว่าคุณจะตัดสินใจที่คุณจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง อาจจะมีคนเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ แต่คุณก็จะรู้สึกว่าบางทีการเอาใจมาก คุณก็จะรู้สึกรำคาญก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องการการเอาใจ แต่ถ้าหากเอาใจมาก คุณก็อาจจะไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวอย่างที่คุณต้องการมากนัก เพราะช่วงนี้คุณอาจจะอยากใช้ชีวิตใช้เวลากับตนเองมากกว่า แต่ถ้าหากมีคู่แล้วเว้นระยะ พอสมควรให้คุณมีเวลาส่วนตัวบ้าง คุณก็จะมีความรู้สึกสดชื่นแฮปปี้กับคนที่เข้ามา ซึ่งก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่จริงของคุณได้ในอนาคตได้เลยทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ คุณจะมีการเอาอกเอาใจใส่กันพอสมควร คุณจะมีการเดินทางท่องเที่ยว คุณจะมีการให้ของขวัญซึ่งกันและกัน คุณจะคิดถึงความรักความสัมพันธ์ หรือการใช้ชีวิตอยู่คู่กันต่อไปได้อย่างไร หรือในการลงหลักปักฐานในการคิดถึงอนาคตระหว่างคุณกับคู่ของคุณเป็นอย่างมาก ดังนั้นในช่วงนี้ถือได้ว่าในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนั้น หากคุยกันก็จะอยู่ในทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะสร้างความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณและคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือมีเรื่องที่ปล่อยวางกันไม่ได้ หรือมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจกัน ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่สำคัญอะไรสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ ถือได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ดีเลยทีเดียว